สวัสดีค่ะ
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 Yaꞈ nyi a ma te la nawˬ hui nyi. Ngaˬ maˇ paˍ kanˉ te laˬ nyi la k'oˆ piˇ.
Ngaˬ maˇ paˍ kanˉ te ve ca nyi la ve, ngaˬ maˇ paˍ miˬ keu piˇ ve.
มาหาดูลูกเขยทำงานเนาะ
Pawehˇ te kuiˬ
Ha k'awehꞈ laˇ. ภาษาไทย
Pawehˇ te ve 25 nyi htaˇ ceˇ.
Nawˉ hui aˬ miˍ te ve k'oˆ piˇ chaw.
Nawˉ hui aˬ miˍ te keu ve, aˬ miˍ keu ve, aˬ miˍ ca gu ve.
เจ้า กินแล้ว กินแล้วค่ะ
ปูมาแล้ว
Ngaˬ maˇ ha ca nyi k'oˆ piˇ oˬ, ngaˬ maˇ paˍ hui k'oˆ piˇ.
Ca nyi,
ca nyi, ngaˬ maˇ paˍ hui.
ไปดูสิลูกเขย
ช่วงนี้ปี้น้อยปี้โอเขาก็เยียะก๋านเจ้า ช่วงนี้
ช่วงนี้มีคลิปตื่นเต้นเลย มีคลิปทำงานอย่างเดียว มาทำวันนี้เปิ้นจะมีงานเลี้ยง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ งานไทลื้อประจำปี
Choˬ kaˬ la kaꞈ hkawˇ nuˬ sheˍ g'a caˇ ve nyi.
กินแล้วก็แบะไทยคอกับ
กินแล้ว
A piˇ k'o teˇ hkeh tsuhˇ, a piˇ k'o teˇ hkeh.
กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้ว วันนี้มาดูลูกเขยทำงาน Laˇ huˍ teˇ moˍ k'oˆ ve, mawˬ k'o, a tcuhˉ ติดตาม laˇ k'oˆ ve.
Laˇ huˍ teˇ moˍ, mawˬ k'o,
a tcuhˉ ติดตาม laˇ k'oˆ ve.
A tcuhˉ ติดตาม laˇ.
Awˬ bon jaˇ k'oˆ ve.
Awˬ bon jaˇ mehˍ.
พอเข้าไปฉีดยาแล้วมาแอ่วหา อู้ไปค่ะ มาทำงานวันนี้ มีคลิปตื่นเต้นละ คลิปเอาปงเอาป๋า
เฮาบ่ได้เยียะคลิปมาป้อโต๊ะจะ 2 อาทิตย์แล้ว FC ฟังเบื่อตะเนอ นี่ก็โอ้โหน้อย และป้อแม่ของ
วันนี้มาจัดงาน
พ่อตาแม่ยาย
ตำบลเชียงบาน
นายน้อย
<laughs> แก้งหัวเกรียน
แก้งหัวเกรียนเจ้า เปิ้นไปตัดผมมาใหม่
เป็นแก้งหัวเกรียนหมด
แล้วยักคิ้วกำลัง เปิ้นไปได้หาเมินแล้วคิดถึงกับ FC นี่ ยักคิ้ว ยักคิ้ว นี่บ้านแพดเนาะ
ปุ้นเวที ไปดูกั๋น
ลูกปี้ ลูกปี้เหรอ
ปี้ปุ้น
ลูกปี้อยู่ปุ้น ใส่เสื้อสีเหลือง
วันนี้กิ๋นข้าวหลวง
ลูกปี้แกะ
วันนี้กิ๋นข้าวหลวง กิ๋นขนมจีน ข้าวเที่ยง
อันนี้บ่ใจ้ว่าหิวมาจากไหนนะเจ้า อันนี้กิ๋นมาจากปุ้นหน้าโรงพยาบาลมาแล้ว ปิ๊กมานี่หยอกแหมแล้ว <laughs> ป้อมันต้องกิ๋นได้เนี่ยนะ แม่ว่าแม่บ่ไหว บ่ไหว ป้าต้องไปตั้งแต่ FC ทุกคนก็ดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ช่วงนี้ ไม่มีเวลาทำคลิป เพราะโอ๋น้อยทำอะไรคะ
หาเงิน
หาเงินทำงาน วันแอ่วสงกรานต์ นายโอก็กำลังวุ่นๆ กับการย้ายบ้าน
ว่ายังอยู่ งานก็มีเวลาทำ
<laughs> เดี๋ยวช่วงเวลานี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปสองเฒ่านี้ให้ดูบ่อยๆ คนมูเซอมาจากดอยภูชี้ฟ้าจ้า
ละอ่อน เก็บได้ข้างตาง เอามาเลี้ยงกับยายไว้แหละ
ปออ้วนขึ้นแล้วนะนี่
หืม
ปออ้วนขึ้นแล้วนะ
อะหยัง
แปตองน่ะ
ก้า คุณเฒ่าอะ คุณหนุ่มกันเล่นได้ ไป บ่พอ
ผู้แก่แล้วอะ
เนี่ย ทีมงานคนช่างไฟ เอ้ย คนเครื่องไฟ เปิ้นทำยูทูบอยู่ แต่เปิ้นปล่อยคลิปสักคลิปอะ
อ๋อ ถ่ายนำแนว
เออ เปิ้นเปิดช่องมันอยู่
ถ่าย
แกใหญ่เขา นี่
ถ่ายรูปมานำแนว
แต่ลุงบ่ได้ปล่อยคลิป เออ เนี่ย เฒ่าแก่ใหญ่เขาเปิดช่องอยู่ แต่แกยังบ่ได้ปล่อยคลิป แกสะสมคลิปไว้เยอะอยู่ เดี๋ยวก็ติดตามกัน
บ่ค่อยได้ถ่าย
วันนี้จะมีงานไฟ อันนี้แค่ครึ่งเดียวครับนี่ มาบ่เต็มสปีดอะ
ลวดมีไหนมัดบ่ มัดเสาไฟปะ
ลวด ไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็วันนี้คลิปสั้นๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำคลิปนานละ
ลวดมีเหมือนกัน
นี่ก็บรรยากาศสถานที่จัดงานเจ้า งานไทลื้อ บ้านแพด นี่เจ้า เขาก็ตั้งไฟแสงสี ไฟแสงสีประดับเวที โอ๋น้อยเขา
ฮะ
ลวดอยู่ในหั้นนี่บ่ ในรถ
นี่เหรอ
แต่ว่ามีก็บ่มี
ไทยเพ่ ไทยน้องไทยเพ่เนาะ
อันนั้นมันติดนี่เอาสองเตี้ยน่ะ
คนโสดเจ้า หั้นอยู่คนโสดเสื้อสีส้มนั่นน่ะ Suhˍ pawehˇ te kuiˬ duiˇ duiˇ. Awˬ maˇ paˍ kanˉ te ve laˬ nyi la ve. Hpfuhˇ ve ceh. Hk'a peu-eˬ hpfuhˇ ve nyiˇ nawehˇ. Chi teˇ moˍ yaꞈ nyi nyiˇ nawehˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ oˇ ve aˬ ma k'o naˉ, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ caˇ hk'e le k'o, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ caˇ chi คนเมือง ve ปีใหม่ gaˬ la leh งานไทลื้อ k'oˆ ve. คนหล่อ คนหล่อที่สุดในทีมงานนี่เจ้า <laughs> ตี้เที่ยวก็จะประมาณนี้เจ้า Ngaˬ yehˬ hawˇ ve iˉ kaˆ. โอ๋น้อยทำงานเจ้า ประมาณนี้เจ้า ตี้เที่ยวก็ ดง
เอาเนี่ยคลิปสั้นๆ เนาะ ได้เนาะ คลิปเพื่อเมื่อคนดูนี่ มัน
เป้า สลับเป้า
นี่กัน วันนี้เป็นงานประจำปีของไทลื้อ ผมกับลูกพี่ก็มาได้ติดไฟ เนี่ย บริเวณรอบงาน สะพานนี่งามขนาดวะ ลงคลิปแก้เหงาน้อยๆ เนาะ
กลัวคนงานลืม เออ กลัวคนงานนะ กลัว FC ลืม
อยู่บอกยามคนงาน
อ่ะ บ๊ายบายกล้วย
เจอ บ๊ายบายก่อน ขอกดไลค์กดติดตามให้โอ๋น้อยด้วย
บ๊ายบายเต็มอ่ะ
เออ บ๊ายบาย
อ่ะ จะได้ไปลืมขอกดไลค์กดติดตาม
ได้ก็ขอกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนอะ
เออ เดี๋ยววันหน้ามีโอกาส
วันหน้ามีโอกาสทำคลิป
ตื่นเต้นกว่านี้
ตื่นเต้น หาผึ้งหาต่อเนาะ หาปลาเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีเวลาจ้ะ
เออ ช่วงนี้
แต่กลัว FC ลืมก็เลย
เออ ก็กลัว FC ลืมก็เลยลงคลิปไปเรื่อยๆ เนี่ย มีคลิปอย่างก็ลงไปนั่นแหละ
เจ้า โอเค บ๊ายบายเนาะพี่น้อย
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย เจอ บาย เจอ บาย บ๊ายบายแหละ บายเนี่ย